อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ JuJu Man Channel นะครับวันนี้ เรามาเรียนภาษามลายูนะครับ แม่ ก-ไก่กันนะครับคือแม่กกนะครับในภาษาไทยนะครับแล้วบางหมานจะขึ้นภาษามาเลมาลายูแล้วก็ลงท้ายด้วยภาษาไทยนะครับ ขอให้เข้าใจตรงนี้นะครับในการเรียนภาษานะครับ แต่ละแม่นะครับเยอะมากนะครับทุกๆฉะนั้นนะครับบางหมานจะสอนแต่ละแม่คือ สัก ร้อยคำร้อยศัพท์นะครับ แล้วที่เหลือนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ไปหาหนังสือและอ่าน เองนะครับให้เกิดความคุ้นชินนะครับเคยชินนะครับความ สัมผัสกับภาษานะครับเราจะได้รู้นะครับแล้วก็ได้ พูดได้เร็วๆขึ้นนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับในการเรียนแต่ละครั้ง หาหนังสือนะครับปากกามาจดนะครับมันจะได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนี่คือเรื่องจริงจากประสบการณ์จริงของบังหมานนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปุน คือก็ ใบ ปุน คือก็ดี บาไก มานาปุน คือก็ตาม กงสุล คือกงสุล ตะกัน คือกฎ บีจิกโลเจง คือกฎกระดิ่ง ฮุกม คือกฎ อุนดัง อุนดัง คือกฎหมาย อาตุรัน คือกติกา กนางบูดีคือกตัญญูนะครับโอเควันนี้นะครับ เอาแค่10คำนี้ก่อนตรงนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เราพูดกับใครก็ตามนะครับถ้าเขาท้วงติงมาถ้าเขาบอกมานะครับถ้าเขาแนะนำมานั่นคือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อย่าอายสำหรับตัวเรานะครับ แล้วเราจะได้พูดมาลายูได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับติดตามด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับจูหมานด้วยนะครับข้างล่างนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะครับ รู้สึกยังไงเป็นอย่างไรนะครับจะขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ